จริงเธอ ผมรักเธอแล้วไม่กล้าบอกพอเธอรู้กลัวโดนไล่ ออก กลัวโดนออกเอาเสียง่ายง่าย ได้แต่ภาวะ เรามีค่าแค่เพียงเม็ดทรายบังอาจรักลูกสาวเจ้านาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับ ยังอยู่กับบรรยากาศการร่วมไว้อาลัยให้กับอดีตราชาลูกทุ่งนะครับ
ค่ะ
สายัณห์สัญญา
อืมพี่เป้านะคะต้องบอกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีมนต์ขลังโดยเฉพาะเสียงที่บอกว่าเป็นแหบมหาเสน่ห์นั่นเองก็เสียชีวิตไปเมื่อวานนี้เวลาประมาณเที่ยง
ครับ ใช่ ครับ
โรคมะเร็งตับอ่อนนะคะด้วยวัย หกสิบ ปีนั่นเอง ซึ่งวันนี้ก็มีพิธีรดน้ำศพที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะคะก็มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา
ครับ ครับ ครับ
สิบหกนาฬิกาเนี่ยช่วงนี้เลย
ใช่ครับก็สูญเสีย
บรรยากาศก็โศกเศร้า
บุคลากรคนสำคัญในวงการเพลงลูกทุ่งไปหนึ่งท่านนะครับ
ค่ะ
เจ้าของลูกอ้อน รักสายัณห์น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนั่นเอง
โอ้คำนี้นี่หลายคนฟังก็ยังนึกถึงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะคะตอนนี้แฟนๆเพลงเองก็ต่างไว้อาลัยคุณสายัณห์สัญญาเนี่ยนะคะและหนึ่งในนั้นก็คือสายัณห์สองก็คือคนนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่เลียนแบบ
อืม
ลักษณะ character ของคุณสายัณห์รูปร่างหน้าตาก็คล้ายกันด้วย
จริงๆต้องบอกว่า อืมพี่เป้าเนี่ยเป็นนักร้องที่มีเอกลักษณ์มี character ใช่ไหม
ตลกชอบเอามาเล่น
ใช่ ก็จะมีทั้งสัญลักษณ์ของเขาแพะ
ใช่ไหม เออตรงนี้ติดอยู่ไมค์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ทั้งมีทั้งไม้ที่ดึงเข้าดึงออก
ใส
ก็จะมีหลายรูปแบบคอที่ส่ายมุกที่เป็นการหยอด
่ คอเอออย่างเงี้ย ค่ะ
บรรดาแม่ยกทั้งหลาย
อืม
บ่อยครั้งที่สายัณห์ทำโน่นทำนี่ <laughs> อะไรแบบนี้
เสียงแบบจะอ้อนๆอะไรอย่างนี้ไงแม่ยกก็จะติดใจนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นที่ต้องบอกว่ามีลักษณะรูปร่างการเลียนแบบคล้ายคุณสายัณห์มากก็คือเป็นดีเจหนุ่มกางเกงหลวมอันนี้เป็นชื่อแบบเหมือนฉายาเขาไงอีกฉายาหนึ่ง
เออ ครับ อืม ครับ อ๋อ คือซื้อเผื่อเผื่อโตเหรอ
สงสัยสงสัยยืด <laughs> ยืดใช้นานไม่ใช่
กางเกงหลวม
นี่คนนี้เขาเป็นฉายาเจ้าของสายัณห์สองหรือว่าพี่เป้าเมืองระยองที่จังหวัดระยองนู่นเลยนะคะนั่นก็คือคุณ
ครับ โอ้หน้าเหมือนมาก
เหมือนไหมคุณนฤดม
เนี่ย เขายังไม่หันมาเลย
วิทยาศักดิ์พันธ์นี่ไงรูปถ่ายเขาก็เคยถ่ายกับพี่เป้าสายัณห์ด้วยนะสมัยหนุ่มๆอ่ะ
โอ้พี่ เขานี่คือคนอ๋อคนนี้
คนนี้เขาจะมีเครานิดนึง อาจจะบางๆไปสักเล็กน้อยนะคะคุณนฤดม
อ๋อ อันนี้เป้าใหญ่มากนะอันนี้
อะไรใหญ่คะ
เป้าอ่ะพี่เป้า ไซส์ใหญ่อ่ะตัวตัวตัวใหญ่กว่า
อ๋อ ตัวเขาใหญ่ใช่ไหมนะคะก็เป็นดีเจอยู่นะคะที่จังหวัดระยองนั่นเองคนรู้จักในนามว่าพี่เป้าเมืองระยอง
ครับ
คุณนฤดมเนี่ยบอกว่า มีการนำรูปที่ถ่ายคู่กับคุณสายัณห์มาโชว์ให้กับผู้สื่อข่าวเราดู
ครับ
เพื่อระลึกถึงนะคะแล้วก็มีการใช้ชั่วโมงการจัดรายการของสถานีวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์ นะคะแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์เรื่องของการเสียชีวิตของคุณสายัณห์สัญญาเนี่ยนะคะคุณนฤดมบอกว่าตัวเองเนี่ยทราบข่าวการเสียชีวิตของคุณสายัณห์สัญญาขณะกำลังจัดรายการวิทยุอยู่เลยตอนนั้นณวันนั้น
ครับ ครับ ครับ
คือพอรู้ปุ๊บเนี่ยแฟนๆบอกมาเนี่ยถึงขั้นช็อกเลยแล้วก็แบบเหมือนไม่มีอารมณ์จัดรายการต่อเพราะผูกพันกับคุณสายัณห์สัญญามานานนะคะแล้วก็เสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นยังทำใจไม่ได้
อืม ครับ อืม
แต่อะไรก็ตามด้วยสปิริตเนอะก็ต้องจัดรายการต่อไปแล้วก็ใช้ช่วงที่จัดรายการเนี่ยประชาสัมพันธ์ข่าวการเสียชีวิตของคุณสายัณห์สัญญาก็มีการพูดถึงประวัติคุณงามความดีของคุณสายัณนะคะที่มีต่อวงการเพลงลูกทุ่งพร้อมทั้งวิงวอนให้ประชาชนเนี่ยบอกว่าอย่าทอดทิ้งลืมเลือนคุณสายัณห์สัญญาแล้วก็ช่วยกันอุดหนุนผลงานเพลงและฟังเพลงของคุณสายัณห์สัญญาซึ่งถือเป็นนักร้องที่มีเอกลักษณ์แล้วก็เป็นอมตะตลอดกาลด้วย
ครับ อ่า มีเสียงของพี่เป้าระยองให้ฟังกันด้วย
สายัณห์สองค่ะ
ครับ
งานแน่นต้องจองกันข้ามปี เร็วเกินไปอ่ะ คนตายของนักร้องที่ที่ผมรักแล้วก็ร้องเพลงสายันมานาน นำไปเลียนแบบนะครับพวกสายันไปใช้เหมือนเป็นต้นแบบเหมือนเป็นไอดอลอ่ะยอมรับว่าตกใจมาก ตอนนี้ยังไม่หายยังสั่นอยู่
อืมค่ะ เห็นว่าจะไปขึ้นคอนเสิร์ตกับสายัณห์ด้วย
เออจะไปร่วมงานไปอะไรกันคือมันมีทีมงานให้รู้จักกันหมดเลยเราไปช่วยไปพูดคุยสนทนาปราศัยกันเยอะเลยไปไปทุกครั้งเลยครับเวลามีงานของสายัน เหมือนเป็นความผูกพันนะครับ
นี่นะคะเป็นเสียงของพี่เป้าเมืองระยองนั่นเองแล้วก็ทางคุณนฤดมเนี่ยบอกว่าชื่นชอบคุณสายัณตั้งแต่เป็นหนุ่มๆเลยอะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็เป็นดีเจเป็นนักร้องประกอบกับมีคนบอกว่าหน้าตาของคุณพี่เนี่ยโอ้โหคล้ายกับพี่เป้ามาก
หมายถึง อืม ครับ
นะคะแถมยังชอบเพลงของพี่เป้าเหมือนกันอีกก็เลยถูกตั้งฉายาเป็นสายัณสอง
ครับ
พอไปร้องเพลงที่ไหนก็ถูกขอให้ร้องเพลงของคุณสายัณ
ครับ
โดยเฉพาะเพลงเก่งเลยเพลงนี้เขาบอกว่าเพลงสาวระยอง นะคะที่กลายเป็นเพลงประจำวงดนตรีของหลายๆวงในจังหวัดระยองไปแล้วด้วยนะคะแล้วก็ประวัติของคุณสายัณสัญญาเขาบอกว่าชื่อจริงเนี่ยชื่อคุณสายัณดีเสมอนะคะภายหลังก็เปลี่ยนชื่อเป็นพรสายัน
อืม ครับ พรสายันมีโชคดีเสมอนั่นเองนะครับ
เฮ้ยชื่อเขาดีเนาะ
อ่า นะครับ ก็มีชื่อเล่นว่าพี่เป้านะครับ
ค่ะ
เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
อืม
ก็ อายุรวมก็ หกสิบ
หกสิบ
ปีนะครับ เป็นคนที่ตำบลป่าสแก อำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นบุตรของนายอ่อง แล้วก็นางบุญช่วยดีเสมอนะครับ ประกอบอาชีพเป็นชาวนา สายันเนี่ยนิยมชมชอบ แล้วก็รักการร้องเพลงลูกทุ่งเป็นชีวิตจิตใจนะครับ ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ออกตระเวนประกวดร้องเพลงมามากมายจนนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ ได้รางวัลชนะเลิศ และก็โด่งดังเป็นนักร้องลูกทุ่งขวัญใจคนเดิมตลอดกาลเขาอันนี้เป็นสโลแกนประจำตัว
ขวัญใจคนเดิมใช่ไหม
นะครับ ก็หลังจากที่สายันสัญญาเสียชีวิตลงนะครับ พิธีรดน้ำศพของสายันก็จะมีที่วัดไร่ขิงอำเภอสัมพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็เป็นที่เดียวกันกับที่ศพคุณยอดรัก
ใช่ค่ะ
เอาไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่นู่นนะครับ รวมถึงดาวตลก
อืม
ค้างฟ้าอมตะอย่างล้อต๊อกด้วย
ก็อยู่ที่นู่นเหมือนกัน
ครับก็ไปทำพิธีที่นั่นเหมือนกันนะครับก็จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา สิบสี่นาฬิกา
ค่ะ ตอนนี้เลยนะคะ
ที่ผ่านมานะครับก็โดยภายในงานก็มีการเปิดเพลงของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังตลอดกาลนะครับทั้งนี้ศพของสายัณห์สัญญา
ค่ะ
สวมใส่เสื้อสูทลายสก๊อตสีน้ำตาลนะครับสวมหมวกไหมพรมใบเก่งอยู่ในสภาพเหมือนคนนอนหลับตามปกติสำหรับกำหนดการสวดอภิธรรมศพนะครับก็จะตั้งสวดที่วัดไร่ขิงในเวลา
อืม
สิบเก้านาฬิกาเป็นเวลา สิบห้า วัน จากนั้นก็จะเคลื่อนศพไปตั้งสวดที่วัดป่าเลไลวรวิหารนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีอีกเก้าวันนั่นเองครับ
อืมนี่นะคะนี่ก็คืองานเมื่อช่วงเอ่อตั้งแต่
ที่ผ่านมา
วันนี้ตลอดทั้งวันเลยมีการเคลื่อนศพจากโรงพยาบาลธนบุรี
ครับ
ก่อนที่จะมาที่วัดไร่ขิง ต้องบอกว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า แต่ก็น่าดีใจแทนพี่เป้านะมีบรรดาแฟนๆเพลงเนี่ยมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าเพลงของพี่เป้าสายันคงอยู่ในใจของแฟนเพลงตลอดไปนั่นเอง
อ่า
ฟังทีไรก็แบบจำได้นึกได้ตลอด
ครับ
นะคะ ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วย
เคยติดตามบทสัมภาษณ์ของครูชลธีบอกว่าพี่เป้าเนี่ยเป็นนักร้องลูกทุ่งที่ประสบความสำเร็จสูงสุดคนหนึ่งในวงการถึงแม้จะไม่มีรางวัลทางด้านเอ่อเสียงเพลงมาเป็นการันตีแต่ว่าด้วยผลงานแล้วก็เอกลักษณ์ที่พี่เป้าทิ้งเอาไว้เนี่ยก็น่าจะยืนยันถึงความเป็นสุดยอดของคนในวงการลูกทุ่งได้เป็นอย่างดีแล้วครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเอาละค่ะมามากันที่อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของความน่ายินดีความภาคภูมิใจของคนไทยกันบ้าง
ครับ
เราเคยนำเสนอข่าวเรื่องของยูเนสโกที่จะมีการขึ้นทะเบียนมรดกโลกสถานที่สำคัญสำคัญของเมืองไทยนะคะแต่ว่าอันนี้ล่าสุดเลยครั้งแรกของประเทศไทยต้องบอกเป็นครั้งแรกเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ายูเนสโกเนี่ยเขาเลือกให้เจดีย์พระประธาน
ครับ ครับ ครับ
ของวัดประยูรวงศาวาวรวิหารที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะรับรางวัลสุดยอดหรือว่ายอดเยี่ยมอันดับหนึ่งเลยเขามีชื่อรางวัลด้วยชื่อว่า
ครับ
Award of Excellence ในการประกวดโครงการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกประจำปีนี้เลย
ครับ
คนที่เข้าร่วมประกวดเนี่ยสิบหกประเทศสี่สิบเจ็ดโครงการแต่เราได้ที่หนึ่ง
อืม โอ้
เป็นไงน่าภาคภูมิใจขนาดไหน
สุดยอดจริงๆครับ
นะคะซึ่งองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินะคะหรือว่ายูเนสโกค่ะประกาศผลการประกวดโครงการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกประจำปีนี้นะคะเพื่อยกย่องบุคคลแล้วก็องค์กรภาคเอกชนหรือว่าโครงการความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนในการบูรณะปฏิสังขรณ์อาคารและสิ่งก่อสร้างที่เป็นมรดกอันทรงคุณค่าในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกปรากฏอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะก็คือโครงการอนุรักษ์เจดีย์พระประธานของวัดประยูรประยุรวงศาวาวรวิหารเนี่ยนะคะก็ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับที่หนึ่ง
ครับ ครับ
หรือว่ารางวัล Award of Excellence ค่ะจากการคัดเลือกโครงการที่ส่งเข้าประกวด สี่สิบเจ็ด โครงการจาก สิบหก ประเทศ ซึ่งทางด้านของประธานคณะกรรมการตัดสินเนี่ยคุณทิมเคอร์ติสก็บอกว่าคณะกรรมการพิจารณาและรางวัลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งเนี่ยเหมาะมาก
ครับ
กับเจดีย์พระประธานของวัดประยูรวงศาวาวรวิหารเนื่องจากเห็นว่ามีการบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์พระประธานซึ่งมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้วก็ ต้องการดำรงนะคะรักษาปูชนียสถานที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของกรุงเทพมหานครเอาไว้นั่นเองนะคะนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการพัฒนาภูมิปัญญาทางสังคมในย่านกดีจีนคือย่านประวัติศาสตร์ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม
ครับ ครับ
ให้แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจลึกซึ้งในรูปแบบสถาปัตยกรรมนะคะโดยเฉพาะตัวของยุคในรัตนโกสินทร์ตอนต้นด้วยการเสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้างภายในขณะที่ยังคงรูปลักษณ์ภายนอกของเจดีย์ที่ทรุดเอียงเอาไว้สังเกตจะไม่ตรง
ครับ
จะเอียงๆนะคะซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น
ตั้งใจ
ตั้งใจนะคะแล้วก็มีการบูรณะซ่อมแซมบูรณาการความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และวิธีการก่อสร้างแบบดั้งเดิมได้สื่อสารขนบโบราณและสุนทรีแห่งยุคเก่า
อันนี้ตั้งใจไว้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจที่น่ายกย่องนะคะระหว่างพระสงฆ์ผู้เชี่ยวชาญชาวบ้านแถวๆนั้นคือช่วยกันทำนุบำรุงรักษาพุทธศาสนสถานเนี้ยให้ดำรงอยู่ในฐานะศูนย์รวมจิตใจของชุมชนตราบจนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ
อืม ครับ ครับ
นะคะก็
เอามาแจ้งกันให้ทราบให้ภาคภูมิใจกัน
เป็นเรื่องที่น่ายินดีของคนไทยความสวยงามของโบราณสถานโบราณวัตถุไทยนี่ถือว่ามีเยอะมากมายทีเดียวเพราะฉะนั้นต้องรักษาเอาไว้
ใช่ ครับ ครับอ่าเดี๋ยวเราส่งท้ายเบรกแรกนะครับ กันด้วยเรื่องที่ชาวบ้านในตำบลยางเนิ้งนะครับอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับเขาใช้ประโยชน์จากพื้นที่ว่างริมทางรถไฟ
ค่ะ ค่ะ อืมทำไมอ่ะทางรถไฟพื้นที่ว่างปกติเขาเห็นนั่งรถไฟก็จะมีแบบพวกรกร้าง
เขา อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นะครับเขาบอกว่าชาวอำเภอสารภีเนี่ยเขาใช้พื้นที่
ค่ะ
ว่างเนี่ยริมทางรถไฟนะครับเอาไปปลูก ผักอินทรีย์ปลอดสารพิษ
นี่เก๋นะเก๋
เออนะครับเขาบอกว่าปลูกผักตามฤดูกาลนะครับจนพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยรับซื้อถึงที่เลย
เออ ต้องระวังรถไฟวิ่งป่ะ
นะครับ
<laughs> ช่วงรถไฟวิ่งอะไร
ก็ไปเก็บตอนที่มันยังไม่มานะก็บอกว่าแล้วก็ยังมานำเอามาวางขายริมทางให้ประชาชนทั่วไป
อ๋อโอเค ค่ะ
ได้ซื้อหาในราคาถูกด้วยนะครับต้องยอมรับว่าพืชผักอินทรีย์เนี่ยมันดีต่อสุขภาพไม่มีสารเคมี
ปลอดสารพิษใช่ไหมอืม
ใช่ครับก็ซื้อผักแถมแมลงด้วย
ฮะ
อ้าวก็มันถ้ามันปลอดสารมันต้องมีริ้วรอยมี
อ๋อหมายถึงว่าร่องรอยของแมลงนึกว่าแถมแมลงอะไรอย่างนี้กินกรอบๆไม่ใช่ใช่ไหม
ร่องรอย อ่านะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับติดตามจากรายงานของผู้สื่อข่าวนะครับสปริงนิวประจำจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านในตำบลยางเนิ้ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ออกมาพรวนดินเพื่อเตรียมแปลงปลูกผักบนพื้นที่ว่างริมเส้นทางรถไฟที่พาดผ่านหมู่บ้าน ซึ่งเดิมเคยถูกปล่อยว่างจนหญ้าและวัชพืชขึ้นปกคลุม แต่เมื่อชาวบ้านเล็งเห็นถึงประโยชน์ ต่างพากันออกมาจับจองพื้นที่และปรับสภาพให้เป็นแปลงผัก แม้พื้นที่ว่างริมทางรถไฟจะมีขนาดเล็ก แต่ชาวบ้านก็ปรับสภาพแปลงผักให้เหมาะสม มีการปลูกผักตามฤดูกาล ทั้งผักกาด ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง ผักบุ้ง ผักสลัด รวมทั้งผักบรอกโคลี โดยใช้น้ำจากร่องระบายน้ำริมทางรถไฟมารดแปลงผัก แต่ละปีสามารถปลูกผักได้ถึงสามรอบ
ปลูกผักกาดพองปลูกผักบุ้งพองผักสลัดพองอ่ะ มันมีหลายอย่างเจ้าอันหนึ่ง
อ่าชาวบ้านแถวนี้เขาปลูกกันนักเหรอคะ
เขาปลูกกันอย่างเดียวกันเนี่ยผักบุ้งผักกาดผักสลัด บรอกโคลีผักกะหล่ำ ถ้าหน้าหนาวไม่เขาจะปลูกกะหล่ำกันบรอกโคลีกันนะ
ชาวบ้านที่นี่ปลูกผักริมทางรถไฟมานานหลายปี ส่วนใหญ่นิยมปลูกในช่วงฤดูฝนและฤดูหนาว โดยที่ทางการรถไฟก็อนุญาตให้ชาวบ้านใช้พื้นที่ เพราะเห็นว่าช่วยปรับภูมิทัศน์ริมทางรถไฟให้สวยงาม และผักที่ปลูกส่วนใหญ่เป็นพืชล้มลุก ไม่ใช่ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่กีดขวางเส้นทางรถไฟ นอกจากนี้ผักที่ปลูกริมทางรถไฟ ชาวบ้านยังใช้วิธีธรรมชาติไม่ใส่ปุ๋ยเคมี จึงเป็นผักอินทรีย์ปลอดสาร เมื่อเก็บเกี่ยวแล้ว นอกจากจะส่งไปขายในตลาดค้าส่งของจังหวัดเชียงใหม่ ยังมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อถึงพื้นที่ และผลผลิตบางส่วน ชาวบ้านยังนำไปวางขายริมทางรถไฟให้ประชาชนทั่วไป ได้ซื้อกลับไปประกอบอาหารในราคาถูก
ปลูกมาได้สักกี่ปีแล้วคะ
ได้สองปีสามปีละ อืม
ปลูกแล้วเอาไปขายที่ไหนอะคะ
เอาขายตำหมูเปิ้นกะขายตุบเนี่ยจ้ะ ชงหมูกล้าพ่อง บ่กล้าพ่องไม่กล้าพ่องเอะ ขายตำบ้านพ่อง ผัก มันบอดสารพิษอะเนาะตำหมูเนี่ยน่ะ เขามาซื้อกันเพื่อเขามาหาแล้วเขาก็จอดรถซื้อละ
การปลูกผักอินทรีย์ริมทางรถไฟ นอกจากจะช่วยปรับภูมิทัศน์ริมทางรถไฟ ซึ่งเดิมเคยเป็นพื้นที่ที่หญ้าและวัชพืชขึ้นจนรกหูรกตา ให้เป็นแปลงผักที่สวยงาม ยังช่วยสร้างรายได้ให้ชาวบ้านในพื้นที่ริมทางรถไฟได้อีกทางหนึ่ง จันจิลาจารุสุภวัฒน์ ทีมข่าวท้องถิ่น ข่าวจริงสปริงนิว